ครับหมักถุงเงิน หมักถุงทอง ไว้เดือนกว่าๆครับแสพัฒนาโตเร็วนะ วันนี้แล้วก็ จะมาสอนวิธีทำลูกป้อนนะครับ ลูกป้อนเราต้องเริ่มจากการจับหนูอายุราวๆ18 วันหรือ 20 วันครับ ตามันจะมัวๆหน่อยฮะ การป้อนผมใช้เวลาป้อนแค่ 2 วันนะครับ แล้วก็ วันที่ 3 วันที่ 4 ก็เทนมให้มันกินเองนะฮะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือ พยายามจับเล่นบ่อยๆครับตอนเล็กจับเล่นเลย จับเล่นรูปเล่นบ่อยๆนะครับ ส่วนนม ผมใช้เป็นนมเล็กตะซอยนะครับ จะวัวแดงก็ได้ ไม่ยากครับลูกป้อนทำง่ายฮะ ใช้เวลาป้อนแค่ 2 วันก็ คุ้นนะครับพยายามจับเล่นบ่อยๆ หรือ ขังในที่โล่งๆฮะขังในกรงเนี้ยให้มันเห็นคนบ่อยๆ มันก็จะคุ้นเองฮะ ถ้าขี้เกียจหน่อยก็ พยายามจับเล่นบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะคุ้นเองหนู จะเป็นราวๆนี่ฮะเนี่ย ป้อนมาแต่เด็กฮะ เดี๋ยวมาทบทวนอีกทีนะครับ หนูนั้นคงยังไม่ชัดนะครับ เนี่ย เป็นเพศผู้นะเนี่ยเพศผู้ เนี่ยเพศผู้เนี่ยตรงนี้จะเป็นไม่มีรูเนี่ยเพศผู้ ไอตัวเนี้ย เป็นเพศเมียตัวนี้มันเป็นรูนะเป็นเพศเมีย ลูกป้อนง่ายครับจับเล่นบ่อยๆแล้วก็คุ้นๆนะฮะ ไม่ยากหรอกครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เป็นคลิปสั้นๆนะ อธิบายง่ายๆ ขอบคุณครับ